วันนี้วันที่ 23 พฤศจิกายน เวลา 09:50 ชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 ได้ออกมาช่วยราษฎรในพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก พื้นที่หมู่ 7 บ้านโคกสะตอ ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี
อ๋อนี่ของกลางเลย
เพื่อ
อ๋อของกลาง
ขนย้ายสิ่งของขึ้นเก็บไว้บนที่สูง ซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก และช่วงเวลานี้ก็มีฝนตกอยู่เล็กน้อย แต่ซึ่งวันก่อนที่ผ่านมาในพื้นที่สุไหงโกลกและสุคิริน ซึ่งเป็นต้นน้ำที่ไหลลงมา ทางสุไหงปาดีได้มีฝนตกหนัก
เรือหมูตูดิ
ชุดบรรเทาเคลื่อนที่เร็ว
อ่า
ของหน่วยราชการเคลื่อนที่
ที
41 จึงได้
นี้มาตรงนี้
มาช่วย
มาดีคอฟฟี่
ราษฎรพื้นที่
นี่ผู้ช่วยมาฝั่งนี้ก่อน
หมู่ 7 ตำบลโคกสะตอขนย้ายสิ่งของเก็บไว้
ใช่
บน
หลักมา
พื้นที่สูงเพื่อป้องกันทรัพย์สินเสียหาย
นี่แหละ เรากินข้าวเหนียว